สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ สีน้ำเงินน้ำเงินอมม่วงม่วง ดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อดอกไม้เอาไว้ ที่มุมด้านบนของคลิปนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ดอกไม้ชนิดนี้ ดูเหมือนว่านุชก็จะเคยพาเพื่อนๆมาดูแล้วนะคะ เมื่อปีก่อนนู้น ไม่แน่ใจว่าเป็นปีที่แล้วหรือเปล่า แต่ว่าเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ วันนี้นุชก็เลยพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไม่ต้องไปย้อนดูของเก่านะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็จะออกมาช่วงเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นดอกเล็กๆ ดูใกล้ๆไหม เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแฉกๆแบบนี้ มีเยอะด้วยนะคะ ด้านในนู้นก็มี วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ไม่ร้อนแดด เหมาะแก่การถ่ายดอกไม้เป็นอย่างยิ่ง ณ ตอนที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นช่วงเย็นนะคะ เวลาประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ อุณหภูมิของสวีเดนอยู่ที่ สามองศา มองเข้าไปข้างในนู้นไกลๆถ่ายแบบไกลๆนี่ก็สวยนะคะนี่ ก็อย่างนี้นะคะ จะทยอยทยอยหาดอกไม้สวยๆ มาให้ดูเรื่อยๆ ดูแล้วดูอีกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือซะว่าทบทวนความหลังกันก็แล้วกัน เพราะว่านุชทำคลิปมาก็สามร้อยกว่าคลิปแล้ว บางครั้งก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างว่า ดอกไม้เคยลงไปแล้วหรือยัง ยังไงก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะไม่เบื่อกันนะคะ มีดอกไม้ใหม่บ้าง ดอกไม้เก่าบ้าง ปนๆกันไป แต่รับรองว่า ตามที่นุชเคยสัญญาเอาไว้เมื่อตอนต้นปีนะคะว่า จะ ไม่ทำคลิปยาวๆ จะพยายามทำ คลิปให้สั้นๆ เพื่อนๆจะได้ ดูแป๊บเดียวแล้วก็ จบไปดูอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวนุชจะ เดินให้ หมดเขต แนวนี้เลยแล้วก็ จบคลิปนะคะ นี่ก็จะ ยาวไป เรื่อยๆถึง หมายถึงตลอดแนวนี้เลย โอเคนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวรอดู ดอกไม้สวยๆอย่างอื่นกันบ้าง มาติดตามกันว่าจะมี ดอกไม้อะไรมาฝากอีก เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด